สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎสามารถรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมค่ะ อาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของชาวลัคนากรกฎก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์นะคะ แต่ในที่นี้ดิฉันจะขอใช้ตำแหน่งดาวพระพฤหัสบดีในการพยากรณ์แทนเนื่องจากเป็นดาวคู่ธาตุดิน และดาวจันทร์มีการโคจรสองวันครึ่งจึงย้ายไปในแต่ละราศี หากใครอยากทราบความสัมพันธ์ชัดเจน ให้ไปดูดาวจันทร์เดิมในการผูกลัคนาแล้วนะคะ ว่าไปอยู่ในภพใดสถิตในภพใดในธาตุใดก็จะเห็นความสัมพันธ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพฤหัสมาทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนา อยู่ในภพลาภะครองมาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร อยู่กับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวแห่งวิชาความรู้ เป็นดาวของการศึกษาเล่าเรียน หรือว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ พฤหัสอยู่ในภพนี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความสำเร็จความเจริญความดีงาม ผู้ใหญ่ที่คอยให้การช่วยเหลือสุภะหมายถึงเรื่องของจิตที่เป็นกุศลด้วย เพราะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ ท่านจะแสวงหาในเรื่องของการทำความดี ในเรื่องของการแสดงศักยภาพตัวตนในด้านของการทำดีนั่นเองค่ะ และสุภะลาภะยังหมายถึงเรื่องของมรดกที่ดินทรัพย์สินด้วย เพราะนั้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสสถิตในภพนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านจะมีเพื่อนฝูงที่เข้ามาช่วยเหลือเสมอ ท่านจะมีมิตรสหายดีๆเข้ามาช่วยเหลือ จะมีผู้ใหญ่ให้การหนุนหลังดวงชะตา และคอย support ตัวท่านอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ดาวพฤหัสมีสองบ้านเป็นเจ้าเรือนอริด้วย อริจุลจักรในภพลาภะ นั่นหมายถึงสิ่งต่างๆที่จะได้มา มักจะถูกทดสอบด้วยปัญหาและอุปสรรคกับเจ้าชะตานั่นเองไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการจัดสรรปันส่วนการแบ่งผลประโยชน์ต่างๆ และรอบระยะเวลานี้ท่านต้องใช้ความขยันให้มากความขยันให้เยอะนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้พบเจอกับเรื่องของการได้พบสิ่งใหม่ๆค่ะ อังคารกุมร่วมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบหกในราศีพฤษภนะคะ ในภพลาภะของท่านเกิดเป็นดาวคู่สมพลแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้มีความสัมพันธ์ในลักษณะของความขยัน คุณสมบัติด้านดีของดาวอังคารคือเรื่องของความขยันการตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด แล้วก็ความกล้าคิดกล้าพูดใช้สติปัญญาด้านดี เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ในเรื่องของสติปัญญาศีลธรรมสิ่งที่ดี เพราะนั้นท่านจะต้องเอาเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของศีลธรรมมาช่วยเหลือในเรื่องของการตัดสินใจสิ่งต่างๆด้วย อังคารเป็นเจ้าเรือนการงานนะคะ เพราะนั้นในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบหก รอบระยะเวลานี้ การงานมักจะได้ทำอะไรเป็นทีมนะคะ แล้วก็ก่อเกิดโชคลาภ ดาวอังคารเป็นประ ดาวมีจุดของการอ่อนกำลัง หากท่านมีความแข็งกระด้างมากเกินไป แต่จุดนี้ในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะนั้นดวงดาวบอกถึงจุดที่เกิดโชคลาภด้วย การงานต่างๆจะมีการลงทุนใหม่ จะมีบริวารเข้ามาร่วมส่งเสริม หรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนบริวารหน้าใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมทำงานกับลูกน้องนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานเป็นทีม หากใครที่อยู่ในองค์กรก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาคอยส่งเสริมดวงชะตาของท่าน รอบระยะเวลานี้ดาวการงานเกิดโชคลาภ อย่าแข็งกระด้างเกินไป แล้วก็พยายามที่จะปรับเนื้อปรับตัวในเรื่องของการทำงานให้เข้ากับบุคคลอื่นให้ได้ ท่านก็จะผ่านพ้นช่วงรอบระยะเวลาของการทำงานที่รู้สึกว่าช่วงนี้มีปัญหาเข้ามาให้เกิดความวุ่นวาย เกิดเรื่องต้องคิด บางท่านอาจจะมีลักษณะของการได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา เจ้านายให้การช่วยเหลือสนับสนุน ให้โปรเจกต์งานเข้ามา หรือบางท่านก็อาจจะมีแนวคิดในเรื่องของการทำงานต่างๆ ในการที่จะร่วมทำกับคนอื่นได้อย่างดี หรือเรียกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ ไอเดียจะเกิดจากการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมแล้วจะทำได้ดีนั่นเองค่ะ พอวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ ดาวการงานยกมาสู่ภพเรือนวินาศ อยู่ในบ้านดาวพุธรอบระยะเวลาหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ไปแล้วต้องบอกว่าการงานต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญา ต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร คำพูดคำจา หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานต่างๆ การเดินทางก็ต้องระมัดระวังด้วย ระวังเรื่องของปากเสียง แต่ยังไงก็ยังมีข้อดีอยู่ค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธทับลัคนาของท่านถึงแม้จะมีการโคจรวิปริต เพราะช่วงรอบระยะถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ดาวพระพุธยังคงมีการโคจรเดินถอยหลัง เพราะนั้นเมื่อดาวการงานมาอยู่ร่วมบ้านดาวพุธ ดาวพุธทับลัคนา ถึงบอกว่าต้องระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสาร การเซ็นเอกสารสัญญา บางคนอาจจะมีเรื่องของเครื่องมือสื่อสารต่างๆ เสียหายเกิดขึ้นได้ แต่ดาววินาศทับลัคนาของท่าน เพราะนั้นอาจมีเหตุปุบปับบางอย่างให้เกิดขึ้น บางคนมีเกณฑ์ของการได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุน หรือไปทำงานกับบริษัทใหม่ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ดาวพระพุธทับลัคถือว่าเป็นจุดที่ดี เพราะว่าจุดนี้ก็อาจจะทำให้สติปัญญาของท่านบรรเจิดขึ้นพุธกลุ่มร่วมสุขด้วยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำสถิตในราศีธาตุน้ำทับตัวเองแบบนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชค โชคลาภเกิดผลประโยชน์เกิดขึ้น เพื่อนฝูงช่วยเหลือ การทำธุรกรรมต่างๆ มักจะประสบความสำเร็จได้ดีเพียงแต่บางอย่างที่เป็นข้อบทกฎหมาย ก็อาจจะต้องระวังด้วย เพราะว่าเมื่อดาวการงานมาอยู่ในภพวินาศช่วงปลายเดือนไปแล้วค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้ท่านชะล่าใจในเรื่องของการทำงานได้ หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดการทะเลาะกันได้ ในเรื่องของการทำงาน ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันลักษณะแบบนี้ ดาวศุกร์ทับตัวเป็นดาวคู่ธาตุน้ำร่วมกับดาวพระพุธ เหตุที่เกิดต่างๆ อาจจะมีเหตุให้ลื่นไหลไปตามสถานการณ์ต่างๆได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ การเดินทางแบบปุบปับมักจะเกิดขึ้นได้ หรือบางคนอาจมีเพื่อนแวะเวียนเข้ามาหา มาบอกช่องทางในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับท่าน หรือบางคนเพื่อนร่วมงานอาจจะมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ มีการประชุมร่วมกันในเรื่องของการทำงาน จากโปรเจกต์ต่างๆที่ท่านได้มาลักษณะแบบนี้ค่ะ ดาวการเงินดาวอาทิตย์ทับตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดได้ตำแหน่งมหาจักร การเงินมหาจักรแน่นอนว่าการเงินของท่านได้ก้อนใหญ่ได้เข้ามาเยอะแล้วตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะพอหลังจากสิบเจ็ดดาวอาทิตย์ยกมาสู่ภพกระดุมพระอยู่ในบ้านตนได้ตำแหน่งเกษตรเพราะนั้นการเงินของท่านมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่นหรือมีเกณฑ์ได้การเงินจากเรื่องของหลักทรัพย์ด้วยมีเกณฑ์ได้การเงินจากเรื่องของอสังหาต่างๆการติดต่อการ connection เพราะนั้นถือว่ารอบระยะเวลานี้การเงินของท่านก็ค่อนข้างโดดเด่นแล้วพอวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะดาวศุกร์ก็ยกมาอยู่ในภพการเงินด้วย จุดนี้ค่ะได้เป็นตำแหน่งดาวคู่สมพลการเงินเกิดเรื่องของการคิดแนวคิดในเรื่องของการหารายได้หรือบางคนที่ทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านให้เช่าที่ดินให้เช่าหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการซื้อขายบ้านซื้อขายรถต่างๆเหล่านี้มีเกณฑ์ที่จะจบเคสปิดเคสได้รับเงินก้อนใหญ่กันไปในรอบระยะเวลานี้จะทำการสิ่งใดก็มักได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเรียกว่าคำพูดของท่านรอบระยะเวลานี้เป็นเงินเป็นทองคิดเห็นคิดหาอะไรใช้ความขยันเข้าว่าค่ะความขยันความอดทนของท่านจะทำให้ท่านพบเจอกับความสำเร็จนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้เราย้อนกลับมาดูตำแหน่งดาวราหูกันค่ะราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะสุภะมาอยู่ในบ้านดาวพฤหัสและดาวพฤหัสมาอยู่ในภพลาภะแบบนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความคิดในเรื่องของไอเดียหรือบางคนนะคะจุดนี้ดาวราหูก็ยังมีข้อเสียอยู่เพราะว่าเล็งกับบ้านของคู่ศัตรู เล็งกับสิ่งต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเข้าใจผิดการเห็นผิดเป็นชอบลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางคนการทำงานในรอบระยะเวลานี้อาจจะมีความเครียดเข้ามาเยอะค่ะ หรือว่าอาจจะมีความกดดันจากผู้ใหญ่เข้ามา มีการจะต้องย้ายที่ย้ายถิ่น ซึ่งตัวท่านอาจจะไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่นัก ตัวท่านอาจจะบริหารจัดการชีวิตของท่านในเรื่องของกิจวัตรประจำวันได้ไม่ดีพอ แล้วก็เกิดความเครียดเกิดขึ้นได้ มีการเดินทางไปเซ็นสัญญางาน มีการเดินทางไปร่วมลงทุนต่างๆเกิดขึ้น และเชื่อว่ารอบระยะเวลานี้การเดินทางค่อนข้างมีเข้ามาบ่อย แต่มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางของการมีช่องทางรายได้เสริมรายได้เพิ่มสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ และหลังจากวันที่ สิบสาม สิงหาค่ะ ดาวพระเกตยกมาสู่ภพอริกระตุ้นอะไร กระตุ้นในเรื่องของปัญหา แต่เจ้าบ้านไปอยู่ในภพลาภะ กระตุ้นในเรื่องของการต้องใช้ความคิด ใช้แง่ความคิด ใช้ไอเดียต่างๆ เพราะนั้นหยุดนิ่งไม่ได้ ช่วงนี้ความเครียดอาจจะเข้ามาเยอะ ความกดดันเข้ามาเยอะ มีสิ่งให้ต้องทำเยอะนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ แต่ต้องบอกว่าเป็นปีที่ดี แล้วก็เป็นเดือนที่ดีที่ท่านจะสามารถมองเห็นช่องทาง ดีกว่าเดือนก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ แต่อาจจะมีเหตุปุบปับบางอย่างให้ท่านต้องคิดให้ท่านต้องตัดสินใจ ในเรื่องของการเดินทาง การทำงาน และการหารายได้นั่นเองค่ะ อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้หลุดไปเฉยๆนะคะ เพราะนั้นต้องลงมือทำ ใช้ความขยันเข้าว่า ใช้การปรับเนื้อปรับตัว ใช้ความอดทนของท่านให้ดีค่ะ ระวังการมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ด้วย เพราะว่าดาวมรณะมาอยู่ในภพสุภะแบบนี้ อาจมีเรื่องของความกดดันจากคำสั่งต่างๆ มีเรื่องของความเห็นที่ไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่ได้รูดซิปปากให้เงียบนะคะ พูดในสิ่งที่ดีเจรจาให้ดี ศุกร์และพุธกุมทับลัคนาของท่านเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ได้ตำแหน่งอสีติธาตุ เพราะนั้นคำพูดการเจรจาส่งผลมาในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือ พยายามทำอารมณ์ของท่านไม่ให้ขุ่นมัวในรอบระยะเดือนนี้ เชื่อว่าท่านจะได้รับเรื่องของรายได้พิเศษ การเงินพิเศษเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนีของท่านคือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์มาอยู่ในภพมรณะ คู่รักเดินทาง คู่รักเป็นคนมีอายุ คู่รักเป็นคนในแดนไกล หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนา เป็นคนที่อายุมากกว่ากันเยอะ ลักษณะแบบนี้ ท่านอาจจะได้พบเจอคนในแดนไกลเข้ามา ใครที่รอคอยคู่อยู่ก็ถือว่าเป็นช่วงรอบชะตาที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนขยับขยาย แต่เสามาอยู่ในตำแหน่งเกษตรเรือนสองยกออกจากการเล็งลัคนาของท่านถามว่ายังมีความเครียดไหมก็ยังมีค่ะ เพราะว่ารอบระยะเวลานี้มองว่าสำหรับคนมีคู่แล้ว ท่านจะมีกิจกรรมบางอย่างให้ร่วมคิดร่วมกันทำหลายอย่างด้วยกัน แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วทำนายว่าช่วงรอบระยะเวลานี้มีการเงินเข้ามา หากใครมีการลงทุนร่วมกับคู่ หรือใครคิดจะมีเรื่องของการลงทุนซื้อสินทรัพย์ต่างๆเข้าบ้านซื้อของเข้าบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งบ้านหรือจะซื้อรถต่างๆมีเกณฑ์สุขสมหวังสมใจในรอบระยะเดือนสิงหาคมนี้ค่ะบางท่านนะคะจะมีเรื่องของความเสน่หาต่อกันมีเรื่องของการได้ดื่มได้กินได้เที่ยวเพราะอาทิตย์พุธศุกร์ทับลัคนาของท่านเป็นกลุ่มดาวพิเศษอาทิตย์และศุกร์เป็นดาวคู่สมพลพุธศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเป็นดาวคู่เสน่หาคู่เจรจาพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารก็จะมีเรื่องของความรักความใคร่มีเรื่องของเรื่องทางเพศเข้ามามีเรื่องของการอาจจะไปท่องเที่ยวไปดื่มไปกินหรือว่าอาจจะมีเรื่องของงานสังสรรค์เข้ามาอาจจะได้ไปร่วมงานแต่งของบริวารของบุตรหลานหรือจากคนใกล้ชิดของท่านนะคะแต่รอบระยะเวลานี้เชื่อว่าท่านทั้งสองคนจะดูแลแล้วก็ใส่ใจกันอย่างดีค่ะเพียงแต่บางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเครียดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างต้องแนะนำว่าเมื่อดาวปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะแล้วเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในภพสุภะแบบนี้ถามว่ามีความเครียดเกิดขึ้นได้ไหมก็เกิดได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับคนที่ชอบรื้อสิ่งเก่าปัญหาเก่าขึ้นมาคนที่ชอบหาเรื่องทะเลาะค่ะบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านพ้นไปแล้วปล่อยให้ผ่านพ้นไปสิ่งปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะร่วมคิดร่วมทำร่วมลงทุนมีเกณฑ์ได้การเงินจากคู่มีเกณฑ์ได้นาฬิกาสร้อยแหวนหรืออาจจะเป็นทองก็ได้นะคะในช่วงรอบระยะเดือนสิงหาคมนี้ค่ะอาจจะมีทริปของการท่องเที่ยวร่วมกันสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎส่วนสำหรับคนโสดค่ะต้องบอกว่าในช่วงรอบระยะเวลาเดือนนี้นะคะจะมีเรื่องของคนที่เข้ามาให้เลือกค่อนข้างเยอะค่ะแต่เนื่องจากดาวปัตตนิตกภพมรณะก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านเปลี่ยนใจไปคบกับคนเก่าหรือว่าได้มีการเดินทางแล้วไปพบเจอกับคนที่มาจากแดนไกลหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในแดนไกลมาเจอท่านในสถานที่ที่ท่านอยู่ก็ได้นะคะแบบนี้เรียกว่าเป็นบุพเพสันนิวาสอาทิตย์พุธศุกร์กุมลักษ์ค่ะดาวศุกร์ทายเรื่องหัวใจเรื่องความรักได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยมีเกณฑ์ได้โชคจากความรัก การเงินดีการเงินรุ่งเรืองการเงินเฟื่องฟูจากเรื่องของเพศตรงข้ามมีเกณฑ์ได้รับการ support เรื่องของความช่วยเหลือทั้งการเงินทั้งเรื่องการงานจากเพศตรงข้ามสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงดวงชะตาที่ดีสำหรับเรื่องของความรักมีเกณฑ์กับการสุขสมหวังใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ว่าผู้ใหญ่จะแนะนำคนดีๆมีศักยภาพเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถคนที่ท่านชอบด้วยเช่นกันลักษณะแบบนี้เป็นจุดที่คลิกลงตัวกัน และเมื่อดาวคู่ครองอยู่ในภพมรณะนะคะ ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็รู้จักที่จะปรับตัวเข้าหากันสำหรับคนที่มีปัญหาต่อกันที่คบหากันแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ หรือบางครั้งคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทางก็ทำใจบ้างค่ะ บางอย่างอาจจะมีเรื่องความเครียดเข้ามาบ้าง มีเรื่องกิจกรรมต่างๆเข้ามาบ้าง ให้ท่านจะต้องกังวลใจ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าดวงชะตาแบบนี้จะส่งผลในเรื่องของคู่ครองคนรักของท่านที่จะมาสนับสนุนมา support ตัวท่านให้เกิดในด้านของความสำเร็จนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ท่านพบเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างชัดเจนในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ ท่านใดที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย คิว อาร์ Code ด้านล่าง และท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีใต้ล่างคลิปนี้ค่ะ ขอให้โชคดีเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ